ไปดูความเคลื่อนไหวแล้วก็ความคืบหน้าเรื่องของสมุนไพรมรณะคุณผู้ชมครับที่จังหวัดปราจีนบุรี ล่าสุดเนี่ยนะครับทางสาธารณสุขจังหวัดก็ได้เข้าแจ้งความเอาผิดกับหมอสมุนไพรรายนี้3ข้อหาครับรักษาผู้ป่วยโดยไม่มีใบอนุญาตนะฮะหลังจากที่ลูกสาวมาร้องว่ามีญาติเนี่ยพาคุณแม่ที่กำลังป่วยเป็นโรคมะเร็งไปรักษาทีนี้ผ่านไป5วันอาการทรุดแล้วก็ในท้ายที่สุดเสียชีวิตครับ
เรากำลังจะไปแล้วนะเราก็รีบพาแม่เราไปโดยที่ไม่เอายาที่แม่ต้องกินประจำไปด้วยแล้วให้แม่บอกเราว่าไม่ต้องมาแล้วเราเลยรีบโทรหาพ่อแต่พ่อก็บอกว่าคุยกับแม่แล้วให้ปล่อยแม่ไปแต่หลังจากวันนั้นเราก็ติดต่อแม่ไม่ได้อีกเลยเราก็พยายามถามกับทางลูกสาวของน้าเราว่าแม่เขาพาแม่เราไปอยู่ที่ไหนเขาก็ไม่ยอมบอกเอาแต่พูดว่าแม่ไม่อยากเจอเรา
หญิงรายหนึ่งครับโพสต์คลิปนี้ลงใน TikTok ตั้งข้อสังเกตการเสียชีวิตของแม่ตนเองโดยเล่าบอกว่าช่วงเดือนพฤศจิกายนของปีที่แล้วปี 67 เนี่ยครับแม่ของเจ้าของโพสต์เนี่ยมีอาการอ่อนเพลียจำอะไรไม่ได้จึงพาไปตรวจที่โรงพยาบาลจังหวัดแล้วก็พบว่าสุดท้ายเนี่ยคือป่วยเป็นมะเร็งสมองเจ้าของโพสต์พาคุณแม่ไปรักษาที่โรงพยาบาลจุฬาแต่ระหว่างนั้นเจ้าของโพสต์ต้องกลับไปดูแลลูกที่อุตรดิตถ์ก็เลยตัดสินใจฝากคุณแม่ไว้กับน้าก็คือน้องสาวของแม่ หลังจากนั้นมาทราบว่าน้าเนี่ยพาคุณแม่ไปรักษากับแพทย์ทางเลือกที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีโดยมีนายพรชัยครับอ้างตัวว่าเป็นหมอนะฮะได้ใช้สมุนไพรในการรักษาแล้วก็สั่งห้ามไม่ให้ใช้ยาแผนปัจจุบันอ้างบอกว่าเพราะยาแผนปัจจุบันเนี่ยมีสเตียรอยด์ เจ้าของโพสต์ยังบอกว่าสถานที่ที่แม่ของตนเองถูกพาตัวไปรักษาเป็นบ้านอยู่กลางป่าไม่มีอุปกรณ์ทางการแพทย์รักษาด้วยวิธีให้ดื่มน้ำดอกดาวเรือง แล้วก็ฉีดยา ซึ่งไม่ทราบที่มา ฉีดเข้าไปทางเส้นเลือดดำรักษาแบบนี้อยู่5วันครับ แม่ของเจ้าของโพสต์ หมดสตินะครับถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเข้ารับการรักษาอยู่ในห้อง ICU 9 วันหลังจากนั้นคุณแม่ของเธอเสียชีวิตโดยแพทย์ลงความเห็นว่าเสียชีวิตเพราะสมองตาย แต่ว่าลูกสาวติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของคุณแม่นะครับที่อาจเกี่ยวข้องกับการรักษาด้วยสมุนไพรจึงได้นำเรื่องราวมาโพสต์ลงใน TikTok ดังกล่าว ทีนี้หลังจากที่เรื่องนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดความเห็นกันเยอะนะครับส่วนใหญ่แนะนำให้เจ้าของโพสต์เนี่ยแจ้งความดำเนินคดีกับน้าที่พาแม่เจ้าของโพสต์ไปรักษากับแพทย์ทางเลือกรวมทั้งผู้ที่อ้างตัวว่าเป็นหมอสมุนไพรด้วย ล่าสุดเมื่อวานนี้ครับผู้ใช้ TikTok รายดังกล่าวได้โพสต์ข้อความระบุบอกว่าหลังจากที่นำเรื่องราวของแม่มาโพสต์ลงในโซเชียลก็ถูกกดดันจากคนรอบข้างให้ลบโพสต์มีบางรายข่มขู่ว่าหากนำเรื่องนี้ไปแจ้งความอาจมีความผิดฐานแจ้งความเท็จซึ่งเจ้าของโพสต์บอกว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่มีการเข้าแจ้งความดำเนินคดีแต่อย่างใดพร้อมกันนี้ยืนยันว่าสาเหตุที่นำเรื่องราวของแม่ตนเองมาโพสต์เพราะว่าคิดถึงแม่แล้วก็อยากจะเล่าเรื่องราวที่เจอมาเพื่อเป็นอุทาหรณ์เท่านั้นไม่ได้อยากได้เงินตามที่ถูกญาติบางรายเนี่ยกล่าวหา โดยมองว่าหากคนที่ได้รับผลกระทบอยากให้ยุติเรื่องนี้ก็ควรที่จะออกมาขอโทษแล้วก็ยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้น
น้าคนที่พาแม่เราไปบอกกับคนอื่นว่าแม่ทรุดหนักจนเสียเพราะเราบางคนก็รู้สาเหตุที่แท้จริงตามที่เราเล่าไปแต่ก็ไม่มีใครสนใจสุดท้ายแล้วเหมือนความผิดนี้มันตกมาอยู่ที่เราคนเดียวเรากลายเป็นลูกที่ไม่ดีอยากให้แม่เสียเพื่อหวังสมบัติในระหว่างจัดงานน้องสาวอีกคนของแม่ก็ได้มีการขู่เราผ่านน้องสาวเราบอกว่าเดี๋ยวรอจบงานเราเจอเขาแน่เรางงมากว่าเราไปทำอะไรให้พวกเขานักหนาพอเราถามเหตุผลจากน้องน้องบอกเราว่าเราเป็นเจ้าภาพซะเปล่าแต่ไม่เคยคิดจะมาถามอะไรพวกเขาเลยว่าจะทำอะไรบ้างเราไม่รู้จริงๆว่าจะต้องทำอะไรบ้างเราคิดว่าถ้าอยากให้เราทำอะไรเราก็ทำยินดีทำด้วยซ้ำขอแค่บอกเรามาถึงงานวันเผาเราโดนน้าคนที่พาแม่เราไปหาเรื่องว่าทำไมไม่ซื้อแฟบมาให้เขาล้างพื้นซึ่งไม่เคยมีใครบอกเราแล้วก็โดนหาว่าทำไมไม่ไปเช็ดเก้าอี้ให้แขกมัวแต่เที่ยวเล่นมาตะคอกเราตอนที่เรานั่งกินข้าวอยู่เราที่อดทนมาหลายวันเกิดการระเบิดอารมณ์ขึ้นมาเราถามว่าเราทำอะไรพอเกิดมีการประทะอารมณ์ขึ้นมาน้าอีกคนก็ได้ถือของมีคมออกมาจากในครัวและพยายามจะมาทำร้ายเราซึ่งในจังหวะนั้นทุกคนก็ห้ามกันแบบชุลมุนวุ่นวายแฟนเราก็พยายามขอร้องว่าอย่าทำอะไรเราเลยเขาก็พยายามเอาของมีคมมาเฉือนที่ผมเราชุลมุนวุ่นวายกันมากจนเรามีบาดแผลที่มือจนสุดท้ายแล้วพอถึงตอนเผาแม่พวกนั้นก็ไม่มีใครขึ้นมาเผาแม่เราสักคนเราคิดเรื่องฟ้องร้องมาเป็นร้อยเป็นพันครั้งแต่เราตัวคนเดียวจะไปทำอะไรพวกเขาได้
เรา เหมือน นะ บ้าง แม่ เรา เล่น ผิด เรา คน
ก็กลายเป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจนะครับเรื่องในครอบครัวในส่วนหนึ่งเรื่องของการใช้สมุนไพรก็ส่วนหนึ่งเรื่องของการใช้สมุนไพรเนี่ยคุณผู้ชมครับนายอำเภอกบินทร์บุรีนะฮะพร้อมด้วยสาธารณสุขจังหวัดปราจีนบุรีและเจ้าหน้าที่ตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจสอบบ้านพักหลังหนึ่งอยู่ที่ตำบลวังท่าช้างกบินทร์บุรีอยู่กลางป่ายูคาลิปตัสและป่าอ้อยครับแถบนี้ ระหว่างที่เข้าไปตรวจสอบเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งอ้างตัวว่าเป็นพี่ชายของนายพรชัย ก็แสดงความไม่พอใจทันทีครับแล้วก็ไม่อนุญาตให้ถ่ายภาพโดยภายหลังจากการตรวจสอบนายอำเภอกบินทร์บุรีเปิดเผยบอกว่าพบถุงบรรจุสมุนไพรมีโอ่งน้ำหมักชีวภาพแล้วก็มีการติดตั้งอุปกรณ์ลักษณะคล้ายๆกับโรงสกัดสมุนไพร พี่ชายของนายพรชัยยังอ้างว่าไม่ได้เปิดที่นี่เป็นสถานที่รักษาผู้ป่วยด้วยยาสมุนไพรนะครับส่วนยาสมุนไพรที่พบนี่เป็นการเก็บเอาไว้ใช้เองส่วนน้ำหมักในโอ่งที่เห็นเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ใช้กับคนครับแต่หมักเอาไว้ใช้สำหรับรดต้นไม้ ขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าสถานที่ดังกล่าวเนี่ยใช้สมุนไพรรักษาโรคมานานกว่า 20 ปีแล้วครับบางรายก็เคยมาใช้บริการแต่ผู้มาใช้บริการส่วนใหญ่จะเป็นคนต่างถิ่นครับจะเป็นคนนอกพื้นที่ซึ่งปกติแล้วในบ้านหลังนี้จะมีผู้ป่วยมานอนรับการรักษาตัวแต่วันที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบกลับไม่พบเลยครับ ต่อมาเจ้าหน้าที่ยังได้ไปตรวจสอบที่สำนักสงฆ์ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านหลังดังกล่าวนี้ไปประมาณสัก2 กิโลนะครับก็ไปพบกับพระอาจารย์บุญเลิศซึ่งให้ข้อมูลบอกว่าตัวพระอาจารย์เองเนี่ยป่วยหลายโรคใช้สมุนไพรรักษาตัวเองจนหายด้วยการกินและฉีดหลังจากนั้นก็มีผู้ป่วยมาให้รักษาพระอาจารย์บุญเลิศจึงร่วมกับนายพรชัยช่วยกันรักษาส่วนโรงสกัดสมุนไพรก็ทำกันเองครับโดยใช้ความรู้เรื่องการควบแน่นมากลั่นสมุนไพร เพื่อฉีดเข้าร่างกาย ขณะที่ล่าสุดเมื่อช่วงเย็นวานนี้ครับแพทย์หญิงอรรัตน์จันเพ็ญนะครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดปราจีนบุรีได้เข้าแจ้งความร้องทุกข์ที่สภ.วังตะเคียนแล้วนะครับให้ดำเนินคดีกับนายพรชัย3ข้อหาด้วยกันในฐานประกอบกิจการผลิตนำเข้าหรือขายผลิตภัณฑ์สมุนไพรและประกอบวิชาชีพเวชกรรมโดยไม่ได้รับอนุญาตซึ่งพนักงานสอบสวนสภ.วังตะเคียนก็ได้รับแจ้งความเอาไว้แล้วแล้วก็จะมีการสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
โมโนแม็กซ์ส่งความฮา เมียคุณโทรมา อารมณ์ดีไปกับหนังและซีรีส์ ในราคาสุดพิเศษเพียง 89 บาท ลูกค้า AIS ลูกค้า True d t a c 5ราคาเดียว รีบสมัครนะ